สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับ ทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับร้านปกรณ์แทรกเตอร์ขอนแก่นนะครับ วันนี้มาพบกันในรอบที่สองนะครับ มาพบกันในช่วงเย็นนะครับ เย็นของวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด นะครับ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ พอดีลูกค้านะครับ อยากให้รีวิวนะครับ ระบบการทำงานนะครับ ของเจ้าคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนจะรีวิวนะครับ เดี๋ยวมาดูเรามาดูเนื้อตัวรอบคันกันก่อนนะครับ คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสอง นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ คันนี้มาจัดราคาให้ถูกๆเลยนะครับ คันนี้ก็จะได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ จะได้ด้านหน้าแล้วก็ ผานพวนนะครับ ผานก็จะเป็น ผานหกนะครับ คันนี้สภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆ คันนี้จะขายขายตามสภาพนะครับ คันนี้ ราคานะครับ ราคาคันนี้ก็ เปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีในระยะทาง สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ เจ้าคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้นะครับ ก็สามารถโทรสอบถาม โทรจอง หรือจะโทรนัดดูรถได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์แปดแปด นะครับ สามสองแปด ห้าสามหนึ่งห้า นะครับ ศูนย์แปดแปด สามสองแปด ห้าสามหนึ่งห้า นะครับ ปั๊บ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ ระบบการทำงานของเจ้าคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้กันเลยนะครับ